หากคุณมองหาบ้านราคาถูก แน่นอนว่ามีหลังที่ถูกกว่าหลังนี้ หากคุณมองหาบ้านสวย แน่นอนมีบ้านที่สวยกว่าหลังนี้ อีกนั่นแหละค่ะ หากคุณมองหาบ้านที่ทำเลดี แน่นอนมีบ้านที่ทำเลดีกว่าหลังนี้ แต่หลังนี้คุณมองมาเมื่อไหร่ เราพร้อมต้อนรับเสมอ และให้ของแถมอีกเยอะเลยนะคะ ทั้งปั้มน้ำ แทงน้ำ กล้องวงจรปิด และฟรีค่าโอน หลังนี้อาจจะไม่ได้ถูกสุด ไม่ได้สวยสุด และไม่ได้ทำเลดีที่สุด แต่หลังนี้เราพร้อมโอนค่ะ และพร้อมให้เข้าอยู่ และที่สำคัญยื่นกู้ให้ฟรีเลยนะคะ บ้านสวยหลังนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูภายในกันนะคะ บ้านหลังนี้เนื้อที่ หกสิบ ตารางวาค่ะ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ด้านในจอดรถได้หนึ่งคันค่ะ แต่สามารถมีพื้นที่ด้านข้างได้อีกกว้างเลยนะคะ ถนนด้านหน้าเป็นคอนกรีตกว้างที่ แปด เมตร หมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านชื่นสุขค่ะ ไม่ต้องเสียค่าส่วนกลางใดๆนะคะ มีเทศบาลเข้ามาเก็บขยะทุกสัปดาห์เลยค่ะ สะดวกปลอดภัยและก็บรรยากาศดีค่ะ ภายในก็ตกแต่งเรียบร้อยพร้อมให้เข้าอยู่เลยนะคะ เราแถมปั้มน้ำ แทงน้ำ กล้องวงจรปิด เครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ สวยงามค่ะด้านใน เข้ามาด้านในบ้านก็จะเจอเป็นห้องโถงแบบนี้ค่ะ ห้องโถงตรงนี้กว้างมากค่ะ สามารถกั้นห้องเพิ่มได้อีกเลยนะคะ มีหน้าต่างด้านข้างแบบนี้เลย มันรับลมเต็มๆค่ะ สามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติมวางโซฟาวางชั้นวางทีวีได้ สะดวกค่ะ สวยงามนะคะ อันนี้คือพื้นที่หน้าบ้าน เอ่อ เข้าไปห้องนอนห้องแรกก็จะเป็นห้องนอนที่สามารถเชื่อมไปยังที่จอดรถได้ เห็นประตูหน้าบ้านได้นะคะ ห้องนอนอันที่สองก็จะมีห้องน้ำอยู่ภายในค่ะ ถือว่าเป็นห้องนอนหลักนะคะ มีพื้นที่ส่วนตัวเยอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญสามารถแยกห้องครัวออกมาด้านนอกได้ค่ะ เรามีพื้นที่ให้แบบนี้ ทำหน้าต่างระบายอากาศให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีประตูเปิดออกด้านนอกไปพื้นที่ซักล้างค่ะ สวยงามมากค่ะพื้นที่นี้ อันนี้คือเป็นด้านหลังบ้านนะคะ ปูคอนกรีตให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ด้านข้างบ้านก็ปูเป็นหินเรียบร้อย เป็นภาพเพื่อนบ้านรอบข้างนะคะ สนใจบ้านหลังนี้ราคาเพียงแค่ สองล้านสี่ค่ะ ฟรีค่าโอนนะคะ ติดต่อเราด่วนเลยค่ะ